วิ่งไปมั่วซั่ว
ความภาคภูมิใจ
ไม่เก่าไม่ดำครับราชภัฏครับ
ไอ้ที่เขาฝากโทรศัพท์ที่กองครับ
จะรีบมาเหรอ
ไม่เก่าไม่ดำครับราชภัฏนะครับ
ถ่ายโทรศัพท์ก่อนเขาถ่าย
ไม่เก่าไม่ดำจ้า
ใช่ไหนแม่แม่
ชื่อเฟซไอ้
แม่
ในตัวอาร์ก่อนใช่ไหม
แม่
อ๋อคุณลุงคุณลุงคุณลุง บัญชี
ประเด็นไม่มีเงินไม่มีอะไรเลย
ไม้เก่าไม้ดำนะครับ
ทางนี้ครับทางนี้ครับ ทางนี้
ปริญญาจะใหม่นะครับสามสิบบาทครับคุณบัณฑิต
โตหา ตอนนี้เขาได้โทรศัพท์
ปริญญาจะ
ใส่เล่มได้นะจ๊ะปริญญาจะได้ไม่เก่านะครับ
ใส่เล่มปริญญาบัตรครับสามสิบบาทครับยังไม่ห่อซื้อห่อเลยนะครับไม่ลอง
ไม่ไปใส่ ฮะ ไปใส่
ปริญญาบัตรครับ
ใส่เล่มครับ